เอ็นดูน้องกวิน โชว์สเต็ปแดนซ์หลุดโฟกัสที่คุณปู่ถึงกับนั่งไม่ติด ยิ่งโตยิ่งน่ารักจริงๆค่ะสำหรับน้องกวิน ลูกชายของศรีริต้าเจนเซ่นและไฮโซกรณ์ณรงค์เดช โดยเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง และจะเห็นว่าน้องกวินนั้นพัฒนาการดีมาก เรียนรู้ไว อย่างคลิปล่าสุดที่ริต้าได้โพสต์ลงอินสตาแกรมเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ลูกชายเต้นสนุกสนุกเพลง Baby Shark แต่ว่างานนี้ก็แอบหลุดโฟกัสไปที่คุณปู่ที่เห็นหลานโชว์สเต็ปก็ลุกขึ้นปรบมือเชียร์ทันที โดยคุณแม่ได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เช้านี้เจอท่าเต้น Baby Shark ของผมเข้าไป นั่งไม่ติดเลยใช่ไหมครับ ท่ามกลางแฟนๆแห่คอมเมนต์เอ็นดูทั้งน้องกวินและคุณปู่ ต่างบอกว่าสนุกอะไรขนาดนั้นลูก คุณปู่แทบลุกขึ้นมาเต้นตามเลยครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ